สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยปมพินัยกรรมเสี่ยเต้ยในตู้เซฟหลังเผาเตรียมแบ่งห้าสิบล้านเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านพักหมู่ที่สี่บ้านคำบอนตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีที่จัดงานศพวันที่สองของเสี่ยเต้ยหรือนายสมภารสุรันกุลอายุ สี่สิบ ปีอดีตสามีของเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านหรือนางวัลลีปัญญาใสอายุ สี่สิบแปด ปีหลังติดเชื้อในกระแสเลือดจากอาการป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีมานานหลายปีโดยบรรยากาศงานศพเป็นไปด้วยความเรียบง่ายตามวิถีชาวอีสานโดยเจ๊อ๋อส่งตัวแทนไปมอบพวงหรีดสองพวงร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปของอดีตสามีอย่างสุดซึ้งโดยพวงหรีดพวงแรกเป็นดอกกุหลาบสีแดงระบุชื่ออาลัยยิ่งจากเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านพร้อมครอบครัวและคณะและอีกพวงหรีดเป็นนาฬิกาแขวนที่มีความหมายสื่อถึงความรักและวันเวลาที่มีให้กันมาตลอดเวลาที่เคยอยู่ด้วยกันนอกจากนี้ยังมีพวงหรีดของนักร้องลูกทุ่งหมอลำจินตราภูลลาภที่เคยรู้จักกันกับเสี่ยเต้ยเมื่อสิบกว่าปีขณะที่เสี่ยเต้ยเดินทางไปประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำที่กรุงเทพมหานครและในวันนี้เจ๊อ๋อเก้าสิบล้านขอเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมและจะส่งตัวแทนมาร่วมเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านเปิดเผยทางโทรศัพท์ว่ารู้สึกเสียใจที่อดีตสามีเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันเพราะตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันเสี่ยเต้ยเป็นคนรักครอบครัวและญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะน้องนิวเวียอายุห้าขวบบุตรบุญธรรมของอดีตสามีที่เสี่ยเต้ยรักและมีความผูกพันกันมากซึ่งตนเป็นคนดูแลหลังจากหย่าร้างกันเพราะความคิดไปด้วยกันไม่ได้วันนี้ได้ให้ตัวแทนนำพวงหรีดที่มีความหมายอยู่ในตัวเองเพื่อแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและจะขอเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมรวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นๆจนถึงวันฌาปนกิจศพและวันเก็บอัฐิของอดีตสามีบรรจุธาตุเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านกล่าวต่อว่าในส่วนเรื่องทรัพย์สินของอดีตสามีได้แต่งตั้งทนายความไว้แล้วเนื่องจากเสี่ยเต้ยมีบุตรสาวบุญธรรมเพียงคนเดียวที่อยู่ในการดูแลของตนด้วยและจะดำเนินการหลังงานศพเสร็จเรียบร้อยส่วนเรื่องที่ญาติอดีตสามีไม่สามารถกดเงินในบัญชีออกมาใช้ในงานศพได้เนื่องจากธนาคารได้รับข้อมูลว่าเจ้าของบัญชีเสียชีวิตจึงอายัดเงินในบัญชีเอาไว้ตามกฎระเบียบของธนาคารขณะที่นายสนองสุรันกุลอายุ ห้าสิบ ปีพี่ชายคนโตของเสี่ยเต้ยเปิดเผยว่าหลังจากน้องชายเสียชีวิตธนาคารได้อายัดเงินในบัญชีและไม่สามารถกดเงินเอามาใช้จ่ายในงานศพได้เพราะเป็นกฎระเบียบของธนาคารซึ่งตนและญาติก็เพิ่งรู้จากนี้ไปทางญาติก็จะช่วยกันออกเงินจัดงานศพจนกว่าจะเสร็จเพราะญาติพี่น้องทุกคนรักเขามากในเรื่องที่น้องชายมีแฟนใหม่ขณะนี้ยังไม่มีใครมาแสดงตัวว่าเป็นแฟนของน้องชายเลยหลังจากน้องชายแยกทางกับเจ๊อ๋อ ในส่วนเรื่องมีคนโพสต์ลงในเฟซบุ๊กว่าน้องชายถูกวางยาจนเสียชีวิตยืนยันไม่เป็นความจริงเนื่องจากน้องชายป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบมานานจนทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิตนายสนองกล่าวต่อว่าวันนี้ทราบจากทางญาติว่าอดีตน้องสะใภ้ขอรับเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมงานศพในค่ำคืนนี้ตนก็ยินดีแต่จะขอเป็นเจ้าภาพไปจนถึงวันเก็บอัฐิน้องชายคงเป็นไปไม่ได้เนื่องจากมีคนจองเป็นเจ้าภาพแล้วเพราะน้องชายมีญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงที่รักเขามากและอยากเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมให้กับน้องชายในครั้งสุดท้ายส่วนทรัพย์สินของน้องชายที่เคยบอกให้ตนเป็นคนจัดการเพราะได้เขียนพินัยกรรมเก็บไว้ในตู้เซฟของธนาคารหากเป็นอะไรไปให้ไปเปิดตู้เซฟดูเพื่อให้พี่น้องทุกคนได้อยู่สบายส่วนอดีตน้องสะใภ้จะตั้งทนายความเข้ามาดูแลทรัพย์สินของน้องชายตนและญาติยังไม่ทราบเรื่องขอปรึกษาคุยกับญาติพี่น้องก่อนและหลังจากน้องเสียชีวิตไปไม่มีใครฝันเห็นน้องมาหาเลยคิดว่าน้องคงนอนหลับหมดเวรกรรมไปแล้วเนื่องจากตอนมีชีวิตน้องชายบ่นประจำว่านอนไม่หลับทั้งนี้หลังจากเสี่ยเต้ยและเจ๊อ๋อแยกทางรักกันเจ๊อ๋อได้แบ่งเงินจากรางวัลที่หนึ่งให้เสี่ยเต้ยห้าสิบล้านมีทั้งเงินสดและทรัพย์สินอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและเพื่อนๆของเสี่ยเต้ยอีกครั้งด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ